สวัสดีครับพบกับรายการ Porman Rocker Channel อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ กลับมากับ Simcity นะฮะ โอเค ก็ หลังจาก part ที่แล้วเมาส์ได้หายไป ใช่ คราวที่แล้วเมาส์หายนะฮะ ก็ไม่ต้องห่วง คราวนี้ ได้แน่นอนละ ไม่หายแน่นอน ความจริงแล้ว นี่เป็น part สามด้วยซ้ำ คราวที่แล้วมัน fail คือไปกดโดนปุ่ม ไอ้นี่ ปุ่มอะไรวะ ปุ่ม Windows แล้วก็ทำให้ แล้วก็ทำให้เกมค้าง นั่นแหละฮะ นั่นคือปัญหา อะไรนะ เออ ให้กูสร้างได้แล้วเหรอ ถามหน่อยสิ ให้มาสร้างกลางเมืองอย่างนี้เนี่ยนะ โอ้ บ้า บ้าแล้ว เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นสองเนาะ นี่ ตรงนี้ มีที่ไหนละฐานตรงเนี้ย ต้องมาสร้างฝั่งนี้นี่ ถึงจะถูกต้อง ตามหลักทฤษฎี ถูกปะ Advanced Coal Mine ตัวนี้ของดี ขุดได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย ขุดเร็ววันที่เป่งอะ เร็วมาก เร็วเวอร์ โอ้ อย่าทำเสียงเลย Not enough fly consumer รอเดี๋ยวสิ อย่ารีบ อย่าร้อน เดี๋ยวนอนไม่หลับ ถุย ใช่ ใช่อันเดียวกันไหมเนี่ย ดูมุกแล้วแป๊ก ช่างแม่งปะไหลไป Not enough fly consumer เนาะ What the hell is that? โอ้ ต้องการนักท่องเที่ยวเหรอ คิดเหรอว่านักท่องเที่ยวมันจะมาเดินเล่นเมืองเนี่ย ตอนที่เมืองกำลังอยู่ในสภาวะตกต่ำ ย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยนะ คิดเหรอว่านักท่องเที่ยวมันจะมาเดินเล่น โอ้ บ้า คิดไปไกลกันอีกแล้วพวกนี้ รู้นักท่องเที่ยวอยากจะมาเดินเล่นเมืองเล็กๆ แบบนี้ล่ะ แม่งอย่างนี้รถแม่งก็ติดดิ ถ้าจะขยายคือต้องรื้อทั้งเมืองเลยนะ รื้อทั้งเมืองจริงๆ ถ้าจะขยายอะถนนอะ ถนนมันได้แค่นี้มันเล็กมาก อันนี้ถนนสามเลนนะ สามเลนเลยนะ High Decency อันนี้มันแค่ street อันนี้มัน avenue คือถนนใหญ่ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ คลิปนี้ก็อาจจะอัดไม่ค่อยเกินสิบนาที ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าแม่งอัพโหลดนานชิบเพงเลย เวลาอัพคลิปเนี่ย อัพได้อัพดีอัพโคตรนาน มันจะนานอะไรก็ไม่รู้ ปวดตับ เจออย่างนี้แล้วเจ็บใจ เจ็บนี้อีกแล้วนาน เจ็บนี้ไม่ลืม โอเคพอพอ อืม นี่คือสภาพแวดล้อมนะฮะ เออจะไปสร้างเมืองหนึ่งมาเล่นเดียว มาแจมกันเนี่ย จะช่วยกัน ไม่ใช่ใครหรอกเราเล่นเองนั่นแหละ โอเคคันทอนเบน มีแค่นี้รถไฟ จบ อืม เยี่ยม ลมเพลมพัด อย่านะ มันไม่ใช่เพลงเก่าๆอย่างนั้นนะ โอ้ย ไม่เอาอะ เมืองนี้ปล่อย abandon ได้ไหมเนี่ย I want to abandon them. เราเลือกผิดเมืองเนี่ย ของหล่นนะ วันที่เดิมมาอีกแล้วต้องหยิบหล่น โอเค ได้อยู่ Well up. Do you want it? เอ้ย คือ มันอัพเสร็จแล้วล่ะ ไม่ใช่อัพอะ ทำจาก Movie Maker เสร็จแล้ว คลิปละหกนาทีแล้วกันเนาะ งั้นขอจบแค่นี้ก่อนก็แล้วกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย